สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกม เออ อะไรไม่รู้ค่ะจำชื่อไม่ได้นะ มาค่ะทุกคนอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ จะมารีวิวบ้านที่เราทำกันนะคะ นี้ด้วยนะคะ มันจะเสียงดังนิดนึงนะ มา เราจะมาแสดงหนังกันนะคะ เรื่อง คุณลูกน่ารักกับคุณพี่ พี่สาวมีแต่คนใช้กัน เริ่มตั้งแต่ไปโรงเรียนเลยเพราะว่า แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตโฆษณากันนะ โฆษณาก็คือ นี่แหละจ้าตัวนวดโคตรไปเลย ใช่ค่ะมีแบบนี้ด้วยนะแล้วก็เป็นอย่างนี้ เอาไว้นวดนะไม่ใช่เอาไว้ทำอย่างอื่นนะ เพียบไปเลย มาโฆษณาเสร็จแล้วก็ ไม่หันอะไรนี้นะ อุ้ยเล่หุยอาจจะขอเธอ เตอร์มันจะเต้นหลาย กูยิงไล่ติ๊ก นี่นะคะทุกคนเริ่มจากห้องแรกเลยนะ ห้องนี้ก็จะมีแฟนของเขานะคะแล้วแฟนของเขาก็ สองคนนี้อยู่นะคะอันนี้ก็ วันนี้อาจจะง่วงนิดนึงนะคะไปลูก ขออ้ออันนี้คุณยายของทุกคนเลยเนาะ อันนี้คือคุณครูมาสอนแต่ว่า ความจริงครูคนนี้จะมาสอนคนนี้นะ อ้าวสวัสดีสอนนักเรียนโอเค หลานว่าไงลูกหลานทำอะไรอยู่ไหนดูสิอุ้ยอ่านหนังสือเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวยายไม่กลัวแล้วนะคิดไหมเดี๋ยวไปดูพี่สาวก่อน อ้าวสวัสดีค่ะคุณยายเอ่อวิ อะไร สวัสดีค่ะคุณยายอุ้ย นี่ก็ประมาณ อืมอันนี้ก็ประมาณมืดแล้วนี่หนูขอกลับก่อนนะคะ จ้า โอเคจ้าร้าน รีบเก็บของดีกว่า ไม่ได้